สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูหญิงแล้วนะคะ วันนี้ครูหญิงจะมาเล่านิทานเรื่องลูกลิงปันปันอ่าเด็กๆอยากรับชมและรับฟังหรือยังคะ ถ้าอยากแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะณสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ได้มีพ่อลิงและลูกลิง พากันมาปั่นจักรยาน ลูกลิงปั่นจักรยานอย่างสนุกสนาน ปั่นตามพ่อลิงไป โอ้โอ ปั่นจักรยานมาเจอใครเอ่ย ปั่นจักรยานมาเจอคุณกระต่ายดีดา ลูกลิงชวนว่าไปด้วยกันไหมคุณกระต่าย กระต่ายยิ้มพยักหน้า ชูหางตอบว่าอ่ะไปสิไป ไปสิคุณลิง ลูกลิงปั่นปั่นนำหน้า กระต่ายน้อยตามมา ปั่นขวาปั่นซ้าย ปั่นไปปั่นมา มาเจอใครเอ่ย มาเจอลูกแมว ลูกม้า ลูกลิงเลยชวนว่า ไปด้วยกันไหม ลูกแมว ลูกม้า ไปปั่นจักรยานกัน สองตัวยิ้มพยักหน้า ชูหางตอบว่าอาไปสิไป ไปจ้า ไปจ้า ลูกลิงปั่นปั่นนำหน้า สามตัวตามมา ปั่นขวาปั่นซ้าย มาเจอเพื่อนรักลูกหมา ลูกลิงเลยชวนว่า ไปด้วยกันไหมลูกหมา ไปปั่นจักรยานเล่นกัน ลูกหมายิ้มพยักหน้า ชูหางตอบว่าอาไปสิไป ไปสิ ลูกลิง และทั้งหมดก็ได้พากันมาปั่นจักรยาน ได้มีลูกลิงกระต่าย แมวม้า ลูกหมา ตามมาด้วยพ่อลิงลังท้ายไว้ ทุกตัวต่างเป็นเพื่อนรักกัน ปั่นปั่นปั่นจักรยานไปพร้อมๆกัน ปั่นขวาปั่นซ้าย ปั่นขวาปั่นซ้าย ปั่นจักรยานสนุกสนานจังเลย ทุกตัวมีความสุข ปั่นไปร้องไป เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับนิทานลูกลิงปันปันของครูหญิง เด็กๆสนุกไหมคะ อย่าลืมนะคะ ชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานตอนเย็นนะคะ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ครูหญิงขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย